สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เพื่อนๆทุกท่านชาวpeterทุกคนนะครับผมพี่น้อง แกง หน่อไม้ครับผมเนี่ย อ่อมหน่อไม้ สุปหน่อไม้กับบ่แม่น นี่ครับผม แกงเปื้อแกงปลาแกงอ่อมว่ากันไปครับ แซ่บๆใส่น้ำปลาร้า สวัสดีชาวcreatorทุกๆท่านนะครับผมมากินข้าวนำกันครับผม งดเหล้าเข้าพรรษาแล้วครับผม3 เดือนนึงครับผม ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ถือว่าดีครับผักตับไปนำเด้อครับผมพี่น้อง บ่าวอ้วนก็เข้าทุกปีนั่นแหละครับผม มาครับ ล้นๆ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ไปท่านกินข้าวกับบ่าวอ้วนครับ กินข้าวนำกันครับผมพี่น้อง อุ้ยล้นๆครับเฮียๆ โอ้ย โอ้สุดยอดเลยครับ แกง อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยมันโอ้เข้ากันอีหลีกับสไตล์หมู่เฮา แต่ว่า ของแต่ละภูมิภาคก็แซ่บคือกันนั่นแหละครับผม แล้วแต่ วัฒนธรรมการปรุงแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ ถนัดไผถนัดมันแซ่บไผแซ่บมันพี่น้อง โอ้แซ่บจ้า มาครับมาครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักตับครับพี่น้อง เข้าพรรษา3 เดือนครับ3 เดือนแค่นี้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็ลองเฮ็ดมึงเด้อครับเด้อ อ่อมหน่อไม้ เห็ดนางฟ้า สุดยอด ครับ ไข่ลูกเขยเค้กเขียวหวานปลากายครับ หวานมันเค็มเปรี้ยวโอ้สุดยอด รสชาติสุดยอดครับ เค้กเขียวหวานปลากายวันนี้ ชิมไข่ลูกเขยครับ พอสัมผัสเข้ากับลิ้นนะครับผมปุ่มรส ปุ่มรับรสนะครับผม หวาน มัน แล้วก็เปรี้ยวครับผมหอมเลยครับ แซ่บๆไปดีครับ เพิ่นอยู่แยกหนองใหญ่บางแคเด้อครับผมพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยครับ ดูไข่ครับดูไข่ข้างใน ช้ำๆนะครับนี่นะครับ ไข่ที่ดีต้องมีลักษณะจังซี่ครับผมพี่น้องอ่ะ สัมผัสเนื้อเลยครับ สัมผัสเนื้อไข่นะครับบ่แม่นเนื้อหมูเนื้องัวเด้อครับเนื้อไข่ครับ มันพอดีมากครับ หนึบหนับ กลมกล่อม เคี่ยวไข่ไปแล้ว กับ น้ำซอส น้ำราดเนี่ย โอ้เข้ากันดีครับ โอ้ยเสียดายตักมาหน่วยเดียวครับผมพี่น้อง เนี่ยข้างในยังเยิ้มๆแดงๆอยู่เลยครับ ไข่ลูกเขยครับเค้กเขียวหวานปลากายครับ มากินกันเลยครับเข้าพรรษาแล้วบ่มีหยังมากมายมัน บ่มีแนวดอนหรอกครับผมพี่น้อง3 เดือนเฮ็ดได้ครับ ผักตับ หวาน มัน เปรี้ยว เค็มนิดๆ ตัวชูก็คือ ความหวานกับความเปรี้ยว แล้วก็หอมเพราะสัมผัสเข้าไปแล้วแต่ถึกลิ้นแล้วหอมครับหอมขึ้นจมูกเลย แล้วก็จะมี เนี่ย พริกทอดพริกเผาเนี่ยครับ มันต้องอยู่คู่กันกับไข่ลูกเขยนะครับ พริกก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าด โอเคครับ ยินดีกับครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผมที่ประสบผลสำเร็จที่เรียนวิ่ง หลายๆ ผู้ใดบ่ทัน ผ่านกับพยายามนะครับผมลงคลิปบ่อยๆ ไปดูคลิปเพื่อนเยอะๆคอมเมนต์ให้สร้างสรรค์ รับเปลี่ยนคอนเทนต์ ไปจนกว่าจะพอตัวตนที่แท้จริงของเฮาครับผม ว่าเฮามักอีหยัง แต่ผมมักกินครับ บ่าวอ้วนพาแซ่บ หน่อไม้อ่อนๆเลยครับ หน่อไม้อ่อนๆเลย มุม น้ำแกงเขาเนี่ย ละมุนมากครับ หอม ใบยานาง หอมน้ำปลาร้า แล้วก็หน่อไม้นี่อ่อนมาก เคี่ยวง่ายกรุบกรับ ใส่ชะอมน้ำในครับใส่ผักขาน้ำ เนี่ย รสชาติจัดจ้านเติบครับ โอ้ถึงใจเลยเผ็ดนิดนึง สวงครับ ใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักน้ำเลยครับ ผักคุณตู่ มา เอาให้หมดชาม ช่องบ่าวอ้วนครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำกินนะครับผม ทำคลิปกินเมนูอาหารซะมาก เพราะผมมักกินครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดมาพ้อกัน คลิปใดเป็นตาเบิ่งกะเบิ่ง คลิปใดบ่เป็นตาเบิ่งกะเลื่อนผ่าน บ่เป็นหยัง บ่ถือสา บ่ว่ากันครับผม เอาตามความชอบนะครับผม ถ้าเนื้อหาใดดีพอมีสาระแน่กะช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ อุ้ยอะ จัดจานครับ เครื่องแกงถึงพริกถึงขิงแฮงครับ อาหารเปอะ อาหารอ่อม ก็สิรสชาติจัดจังซี่แหละครับ เห็ดจ้ะ เห็ดแน่นๆเลย ยำกรุบกรับกรุบกรับเลยครับ เผ็ด ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาก็สิห่างกับเพื่อนกับฝูงแหน่เด้อครับผม ห่างกับหมู่แหน่เด้อครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ห่างกับเพื่อน เพื่อน 40 นี่แหละ 40 คน 40 คน 40 เพื่อน 40 คน 40 นี่ครับ มีเพื่อนๆบอกว่า ถามว่า บ่าวอ้วน บ่าวอ้วนเข้าพรรษาแล้ว บ่าวอ้วนก็นอนกับแฟนได้บ่เพิ่นล่ะ มันคนละเข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เข้าเหล้า งดเหล้าเข้าพรรษา ตัวนั้นก็แล้วแต่ปฏิบัติได้นะครับผม หรือว่าย้านผิดก็เฮาก็ปลงอาบัติเอาเนาะพี่น้องเนาะ คนแน่ก็อาจสิได้ปลงอาบัติบ่อยอยู่ครับผม เพราะว่าเพิ่นหิวบ่อยเนาะ แล้วแต่เด้อครับ คันเข้าได้ก็ดีคือกันนะ ผมว่าอดบ่ได้ดอก โอ้ แซ่บอีหลีครับ หมดถ้วยอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผม กิน นำเสนอการกินในวิถีของแนวทางของบ่าวอ้วน กินแบบนี้ครับ กินไปจ่มไปบ่นไปคุยกันไปครับผม เมนูไข่ลูกเขย เขียวหวานปลากราย กลมกล่อม นึบนับ ไข่แน่น แซ่บ แล้วก็น้ำซอสเพิ่น เปรี้ยวหวานมันเค็ม โอ้โห แต่หวานกับเปรี้ยวนี่ตัวชูเลย แล้วก็เวลากัดไข่เข้าไปนี่ อู้ กลมกล่อมแฮง เข้ากันแฮงครับผม สมูท แล้วก็อีกหนึ่งเมนูเนี่ย หน่อไม้เนี่ย แกงอ่อมหน่อไม้เนี่ย สุดยอด สุดยอดจังซี่เลย หอมน้ำยานาง ใบยานาง แล้วก็หอมน้ำปลาร้าเนี่ย ขาดบ่ได้ อีสานบ้านเฮา น้ำปลาร้า แล้วก็ผักคุณตู่เนาะ ใบแมงลักเนาะ โอ้ มันก็เข้ากันจังซี่เลยพี่น้อง ยำเข้ากับหน่อไม้อ่อนๆ กรุบกรับกรุบกรับ อุ้ย ฟินอีหลีพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง บ่มีหยังมากมาย กินอย่างเดียว ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอ้วนพาแซ่บนะครับผม มือใหม่ก็สู้ๆ ค้นหาตัวตนที่แท้จริง ค้นหาแนวทางที่ตัวเองมัก ลงคอนเทนต์ ลงคอนเทนต์บ่อยๆ พี่น้อง และคุณก็สิประสบผลสำเร็จครับผม ขอบคุณครับ